สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับห้อง Sin kusang Channel ครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำยากันยุง แบบเป็นสเปรย์ครับ แบบใช้สมุนไพรธรรมชาติครับ ก็จะมีผิวมะกรูดครับ ใบกะเพราครับ ตะไคร้ใบมะกรูดครับ หรือซื้อมากำละห้าบาทครับ จากตลาดสดเลยครับ ขั้นตอนก็คือ เราจะ เอาตะไคร้มาหั่นเป็นแว่นๆนะครับ ประมาณสี่อันครับ ครับผมคนนี้ ครับ แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆครับ หั่นเป็นแว่นๆอย่างเงี้ยครับ หั่นด้วยความระมัดระวังนะครับ มีดมันจะบาดครับ ครับค่อยๆหั่นไปเรื่อยครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราทำ ยากันยุง แบบใช้การระเหยครับ ด้วยใช้ยากันยุงแท่งครับ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้ สมุนไพรพื้นบ้านครับ มาทำเป็นสเปรย์ครับ เพื่อที่จะพกพาไปเราเราไปเดินออก ต่างจังหวัดหรือเราจะไปอยู่ตามที่ที่มี ต้นไม้เยอะๆไปนั่งกินเหล้ากินเลี้ยงอะไรเงี้ยครับ ไปนั่งดื่มครับ ยุงเยอะครับ เลยต้องทำสเปรย์ตรงนี้ขึ้นมาครับ เพื่อจะป้องกันยุงกัดครับ ครับ นี่ก็เป็นใบมะกรูดครับ เอามาหั่นเป็นแว่นๆครับ กลิ่นมันหอมมากเลยครับ ค่อยๆหั่นไปครับ
ใจถึงใจ ไม่เคยไกล
ครับ นี่ก็เป็นมะกรูดครับ
ในแสงดาว
เราจะเอาผิวมันมาครับ
เพียงเราสอง
ใบกับผิวมันกลิ่นหอมมากเลยครับ
สายลมพัด
เอาเฉพาะผิวมันนะครับ ใช้มะกรูดสามลูกครับ
รักเติบโต ใจถึงใจ
ครับ ค่อยๆหั่นไปครับ
ไม่พรากจาก
หั่นแต่เปลือกไว้ครับ ผมซื้อมาสามลูกสิบบาทครับ
ใจถึงใจ สิ้นคู่สา
กับเมื่อกี้ตะไคร้สองกรัมสิบบาทครับ
ง ไม่เปลี่ยนแปลง
ลงทุนไปยี่สิบบาทแล้วครับ
เหมือนดาวครองฟ้า ยามค่ำคืน
หั่นไปเรื่อยครับ
มองดูดาว จับมือกัน ผ่านคืนยาว
นี่ผมหั่นให้ดูทีละลูกนะครับ ครับนี่ลูกที่แรกลูกที่หนึ่งครับ
ในป่าดำ ใจยังเจอจ้าฝันของเราไม่เคยหายไป
หั่นไปเรื่อยเลยครับ เดี๋ยวนี้
ใจถึงใจ
โรคใหม่มันมาเยอะครับ
สิ้นคู่สา
ขนาดในกรุงเทพเนี่ยยังมีคนเป็นโรคไข้เลือดออกเลยเลยครับ
ง ไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนดาวครองฟ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะมียากันยุงเพื่อที่จะพกติดตัวครับ ไปไหนมาไหนเราก็ฉีดได้ครับ ก็อยากจะฝาก ท่านผู้ชมครับที่เข้ามาใหม่ครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ช่องสินกู้สร้างด้วยนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ ทางเราเนี่ยจะทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ต่อสังคม ออกมาเรื่อยๆครับ ครับหั่นไปเรื่อยๆครับ ครับก็มาดู ไก่ครับ ไก่นกกระทาครับ ไก่แก้วครับ ถ่ายมาให้ชมครับสวยๆครับ ครับโอเคผมยังหั่นตะไคร้ไม่ครบครับ เอามาหั่นต่อครับ เราต้อง เอาตะไคร้ใบมะกรูดผิวมะกรูด มาหั่นเป็นแว่นๆให้หมดเลยนะครับ เหมือนตามรูปที่ผมทำเนี่ยครับ ครับค่อยๆหั่นไปครับ ครับใบกะเพราครับ เด็ดครับ เด็ดออกทีละใบครับ ค่อยๆเด็ดไปเรื่อยครับ กำเดียวก็พอครับห้าบาท ครับ ใบมะกรูดมาหั่นเพิ่มครับ ที่ผมก็ยังหั่นไปไม่ครบครับ ค่อยๆหั่นไปครับ ครับเรามาชมวิว ใต้สะพานภูมิพลดีกว่าครับ วิวสวยๆครับ ท่านใดอยากจะข้ามมาเที่ยว บางกระเจ้ามาขึ้นเรือใต้สะพานภูมิพลได้ครับ ของนี้จะมีท่าเรือครับขี่จักรยานได้ครับครับมาชม งูเขียวครับ งูเขียวตัวใหญ่ครับน่าจะเป็นงูหลามครับ นี่เป็นพันธุ์ต่างประเทศครับ ครับมาหัดกลับมาหั่นตะไคร้ต่อครับ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นที่สามนะครับที่ผมหั่น ยังหั่นไม่จบครับก็เลยมาหั่นต่อครับ ท่านใดอยากจะมาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งก็สามารถจะ มาขึ้นเรือใต้สะพานภูมิพลได้ครับ ขี่จักรยานมาแล้วก็เอาขึ้นเรือมาครับ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเขามีการขี่จักรยานนะครับ บรรยากาศก็ดีครับ อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นิดเดียวแค่นี้เองครับ มีคนต่างชาติมาเที่ยวเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวขอเชิญชวน ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่และท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกมาเที่ยวตลาดน้ำกันได้ครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่นด้วยครับ ครับหันไปเรื่อยๆครับค่อยๆหันไปครับ ครับเอา วัตถุดิบทั้งหมดใส่ลงไปครับ ค่อยใส่ลงไปในขวดใสครับ ขวดโหลครับ
ขอบคุณทุกครั้งนะเธอ
ครับค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆครับ
ติดตามกดไลค์ให้กัน
ผิวมะกรูดครับ
ทุกวันทุกคืนคนดูสำคัญ YouTube Facebook กลายเป็นทางเรา
สูตรนี้ใช้ดีครับ ผมทดลองทำเอาไปฉีดไม่มียุงตามเลยครับยุงหายหมดเลยครับยุงหายเข้ากลีบเมฆเลยครับ
ภาพวิดีโอเสียงที่ฟังมาทุกคนในคำว่า
ท่านผู้ชมท่านใด ลองเอาไปทำตามไม่ผลยังไงเอามาพูดคุยให้ฟังบ้างนะครับคอมเมนต์มาได้เลยครับ
ครอบครัวมิตรภาพมิตรธรรมดาสร้างรอยยิ้มทุกๆรอยยิ้มเราขอบคุณเธอที่ดูที่กด ใจทุกดวงส่งมาเป็นกำลังใจ ทาง YouTube Facebook ตามใจ ทุกความเห็นซึ้งใจยิ่งใหญ่ กดติดตามให้เธอไม่หนีรอเราอยู่ทุกนาทีเข้าใจ มาอยู่ด้วยกันบนหนทางใหม่ปลุกใจเราไปด้วยกันสุดใส ทุกคลิปวิดีโอฝากไว้งอกงามด้วยรักจากใจเราขอบคุณเธอเป็นแรงกำลังใจชีวิตสวยงามเพราะเธอทั้งหมด ขอบคุณเธอที่ดูที่กด ใจทุกดวงส่งมาเป็นกำลังใจ ทาง YouTube Facebook ตามใจ ทุกความเห็นซึ้งใจยิ่งใหญ่
Thanks for watching here today. Sinku Creation, that's the way. Sharing moments, laughs and play.
ครับ
Hope you come back any day.
ได้มาครึ่ง โหลครับ ขั้นตอนนี้เราต้อง เอาแอลกอฮอล์
Hit that like and leave a note.
สำหรับล้างแผลครับ
Join the fun on this lifeboat.
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้
Every video we wrote
ใส่ลงไปครับ
brings a smile and some hope.
ประมาณสองขวดนี้ครับ
Thank you, thank you from our hearts.
ที่มีขายตาม ห้างร้านทั่วไปครับ
Every view, it means so much.
เติมลงไปสองขวดนะครับ
Grateful for your simple touch. In this world we make our art.
เติมให้ชุ่มเลยครับ
Subscribe to join the family. Sinku's world for all to see. Creativity runs free. In our videos you'll agree. From the vlogs to D I Ys, cooking magic like surprise. Each new post a sweet reprise.
ครับนี่ก็อีกขวดนะครับ
Come along, enjoy the ride.
อันนี้เป็นขวด ไซส์เล็กกว่านิดนะครับ
Thank you, thank you from our hearts.
เติมลงไปครับ หลังจากที่เราเติมมันหมดแล้วเนี่ยเราจะ
Every view, it means so much.
หมักไว้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับถึงจะใช้ได้ครับ
Grateful for your simple touch.
ตอนนั้นเราก็เอาน้ำมันหอมระเหยเติมผสมลงไปครับ
In this world we make our art. From the vlogs to D I Ys, cooking magic, life surprise. Each new post a sweet reprise. Come along, enjoy the rise. Thank you, thank you from our hearts. Every view, it means so much. Grateful for your simple touch. In this world we make our art.
ครับนี่เป็นขวดน้ำมันหอมระเหยครับ หาซื้อได้นะครับร้านสิบบาทครับสมเพิ่มไว้ได้เลยครับ จะมีกลิ่นตะไคร้ครับน้ำมันหอมระเหยกลิ่นตะไคร้ครับ ครับคนก็เข้ากันครับถ้าเราอยากจะให้มันเย็นเนี่ยเราก็เติมสารที่เอาไว้ทำน้ำทำให้พวกอะไรนะมิ้นท์การบูนครับ เติมการบูนลงไปได้ครับอยากจะให้มันเย็นนะครับ ครับเราก็ปิดฝาไว้ครับ ครับพามาชมสัตว์น้อยน่ารักครับ อันนี้คัดหามาให้โดยชมโดยเฉพาะเลยครับหาชมยากครับตัวนี้ ครับเวลาก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วครับ เวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วครับ ผมเตรียมขวดเอาไว้ใส่เรียบร้อยครับ ครับผม เปิดฝามากลิ่นหอมมากเลยครับ ผมตักเติมเลยครับ อันนั้นมันจะฆ่าเชื้อด้วยด้วยครับแล้วก็เป็นยากันยุงได้ด้วยเพราะมันทำมาจากแอลกอฮอล์ครับ แถมแอลกอฮอล์ผสมไม่ได้มีน้ำผสมเลยครับ ฆ่าเชื้อได้ดีเลยครับตัวนี้โควิดอะไรฆ่าได้หมดครับ ยุงก็ไม่กล้าเข้าใกล้ครับหายเข้ากลีบเมฆเลยครับ ครับ หอมและเย็นด้วยครับ ท่านใดที่สนใจก็เอาไปทำตามได้เลยนะครับ ได้ผลยังไงก็มาพูดคุยคอมเมนต์คุยกันได้ครับ ครับต้องขอขอบคุณมากครับ ทางเราจะทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ออกมาเรื่อยๆสู้เพื่อสังคมไทยครับ ขอบคุณมากครับ